ที่พระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม มีคณะข้าราชการ คณะครู และนักเรียนตลอดจนนักศึกษาประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมกันลงนามถวายสักการะ และถวายพวงมาลัยหน้าพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ วันที่ 26 มิถุนายน 2566 โดยประชาชนจะได้รับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และหนังสือเบญจศีลและเบญจธรรม พระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ซึ่งมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิมพ์ น้อมถวายโดยเสด็จพระกุศล ด้วยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก มักทรงเน้นย้ำเรื่องเบญจศีลและเบญจธรรม ตามแนวทางพระโอวาทของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ พระอุปัชฌายะ และทรงแสดงพระอรรถาธิบายในสอดคล้องตามนัยยะแห่งพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ผู้ทรงเป็นต้นแห่งมหามกุฏราชวิทยาลัย และบุรพาจารย์แห่งคณะสงฆ์ไทย อันเน้นย้ำให้ประชาชนหมั่นอบรมรักษากายจริยา และวจีจริยามั่นอยู่ในศีลห้า และมโนจริยามั่นอยู่ในธรรมห้า ทั้งนี้คณะกรรมการอำนวยการจัดงานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เชิญชวนถวายเครื่องสักการะและลงนามถวายสักการะหน้าพระรูป ณ พระวิหาร ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา จนถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2566 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 6 รอบ 26 มิถุนายน 2566 ผ่านระบบออนไลน์ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 มิถุนายน 2566 ที่ www.royaloffice.th และขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรและถวายเครื่องสักการะที่หน้าพระรูป ณ พระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของทุกวัน